คลิปนี้พามาผจญภัยในป่าพี่น้อง เทิงเขา เขาหลังบ้านอีนางค่ะ นั่นบ้านอีนาง เห็นหลังบ่ เห็นสีขาวๆ บ่ บ้านอีนาง แล้วนี่เป็นน้ำทะเลตรงหลังบ้านอีนางเนาะค่ะ นะ แล้วก็ขึ้นมาเทิงเขาเทิงหลังบ้านอีนางที่อีนางเคยบอกเมื่อคลิปโดนมาแล้วค่ะ ว่าอีนางเคยบอกว่าสักมื้อหนึ่งอีนางสิย่างขึ้นมาเทิงเขาหลังบ้านเนาะค่ะ สิมาหาเบิ่งผักเบิ่งเห็ด แต่พอขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วบ่เป็นตามีหยังกินดอก <laughs> มีแต่เขา <laughs> ขึ้นมาสองคนกับพ่อใหญ่ คันว่าขึ้นมาสองคนก็บ่เป็นตาย้านดอกค่ะ แต่คันขึ้นมาคนเดียวมันก็จะวังเวงแหน่จักหน่อย เขาจะเฮ็ดสัญลักษณ์เอาไว้แบบนี้ค่ะ เป็นทางย่างขึ้นมาเนาะค่ะ แต่ว่าย่างขึ้นมาก็มาถึงจุดตรงนั้นก็บ่มี บ่เห็นสัญลักษณ์อีก ก็เลยพากันลงเนาะค่ะ มันจะเป็นทางน้อยๆ ให้ย่างขึ้นมา เลาะๆๆ เขาขึ้นมาพี่น้อง <sighs> บรรยากาศดีอยู่ค่ะ บ่ค่อยหนาว ตอนนี้ร้อนแล้ว ย่างขึ้นมาได้สักพักหนึ่งก็ร้อนแล้วพี่น้อง กำลังสิพากันย่างลง ย่างกลับ เพราะว่าบ่มีเส้นทางให้ขึ้นไปต่อ <laughs> พี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาผจญภัยในป่า สรุปแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตปิดเนาะค่ะ มื้อนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตบ่เปิดเลยเนาะค่ะ โอ้ย บรรยากาศร่มรื่นบ่พี่น้อง <sighs> เดี๋ยวสิพากันย่างกลับละ มันบ่มี คันว่าขึ้นมา ขึ้นเทิงเขา ขึ้นเทิงป่านี่ ให้สังเกตสัญลักษณ์ที่เขาเจ้าเฮ็ดสัญลักษณ์เอาไว้เนาะค่ะ ไปตามทางที่เขาบอก คันว่าไปนอกเส้นทางก็สิหลงหาทางกลับบ่ได้อะนะพี่น้อง <sighs> บรรยากาศร่มรื่นมาก เบิ่งป่าหญ้าแบบนี้บ่เป็นตามีผักอิหยังให้เก็บดอกพี่น้องค่ะ แต่ว่าเห็ดนั่นมันยังบ่ทันถึงหน้าออกเนาะค่ะ เห็ด คิดว่าเห็ดแถวนี้ก็คงสิมีอยู่นั่นล่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่ามีเห็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะ Go นะ ย่างกลับกัน มันจะเป็นทางชันลงไป ต้องย่างระวังจักหน่อย อึ๊บ ระวังมื่น <laughs> เหยียบรองเท้าเจ้าของ เกือบมื่นล้มพี่น้อง เหยียบรองเท้าเจ้าของ <laughs> Forsiktig.
มาย่าง ย่างเล่นเทิงเขาให้สังเกตสัญลักษณ์ที่เขาบอกตามทางไว้พี่น้อง แถวนี้มีอยู่บลูเบอร์รี่นี่ ต้นบลูเบอร์รี่นี่เห็นบ่ บลูเบอร์รี่หน่วยดำๆอะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ต้องให้ไต่เสือกลงไปอะพี่น้องค่ะ อึ๊บ เดี๋ยว ตอนขึ้นมาก็ไต่เสือกขึ้นเด้อ ตอนลงก็สิไต่เสือกลง มาบองลงกันเด้อ เคยค่ะ ไหน เทิร์น เคยเรียนลูกเสือมาอยู่พี่น้อง เลิศ ฮึบ ยูฮู บรรยากาศร่มรื่นมาก นี่แหละ ตรงนี้แหละ ต้องหันหลังลงเด้อ เขียวขจีดีเว้ย มันอยู่นี่ ไป ฮึบ โอ้ย เห็นสัญลักษณ์บ่ เขาจะเอาสีแต้มๆไว้ ย่างไปตามทางเขา อย่าเสลอย่างออกเส้นทางเด้อล่ะ <laughs> โอ้ย ร่มรื่นดีจังเลย อึ๊บ อึ๊บ ว่าสิย่างลงแนวไหนเนาะนี่เนาะ อึ๊บ พี่น้องเห็นทางย่างลงบ่ อึ๊บ ฮึบ <laughs> ขากะสั่น ลงมาแล้ว เดี๋ยวจะมีบันไดลงเนี่ย ลงไปอีก ย่างดีๆ นี่ตกร่องหินนี่ขาแพลงเลยเด้ ขาบ่ถืกเด้ ขาแพลงเด้ เฮ้ย อากาศเย็น เย็นสดชื่นมาก แต่ย่างลง ย่างลงไปทางพี้พี่น้อง ถ่ายวิวจักหน่อยก่อน เพื่อนบ้านนี่นั่ง เห็นบ่ ย่างข้ามสะพานนี่มาพี่น้อง ย่างข้ามสะพานมาฝั่งทางเกาะนี่ อากาศดีมากๆ ทะเลสาบอยู่ทางพุ้น ทะเลสาบ ทะเลสาบใหญ่ๆ อยู่ฝั่งทางพุ้น ไปชวนพ่อใหญ่ขับรถขึ้นไปเบิ่งผักตรงนั้นอยู่ ฮ้อนเลย อยากถอดเสื้อแขนยาวออก อันนี้ฮอยแพะ ฮอยแกะ ฮอยกวาง ป่า ลงมาหากินอาหาร เดาะแชะไปหมดเลย อ๋อ รองเท้า น้ำเข้ารองเท้า ห่าปอบมึงเอ้ย พี่น้อง มาค่ะ ได้ซักรองเท้าอีกอะ
Hey, sleep. Hey, sleep.
เนี่ย ได้ขึ้นมาละ ได้ขึ้นมาสมใจแล้วพี่น้อง บ่มีผักบ่เป็นหยังก็ได้ขึ้นมาเห็นละ <laughs> ทางย่างก็จะแคบๆ หิน โอ้ย เป็นตะคมหายหิน ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ขึ้นไปท่อนนี้ละ มันบ่มีทางให้ย่างขึ้นไปต่อ มันย่างขึ้นไปได้อยู่แหละ แต่ว่าหาต้นไม้ที่เขาแต้มสีไว้เป็นทางย่างขึ้นไปบ่พ้อ ก็เลยย่าง พากันย่างลง ย่างกลับ อันนี้ can walk or not?
Go look.
เดี๋ยวแวะขึ้นมาเบิ่งตรงนี้จักหน่อยนึง เพราะว่าเห็นเหมือนทางมันย่างขึ้นไปได้ <laughs> ไหนๆ ก็มาแล้วพี่น้อง โอ้
You can live.
เนี่ยพ่อใหญ่บอกว่าตรงนี้เธออยู่ได้นี่นอนได้ <laughs> นอร์เวย์สมัย700-800 ปี โอ้ต้องใช้ไปบ่ได้ดอกมันทางแคบจังเลยย่างไปเบิ่งอึ๊บ ย่างทะลุไปพุ่นก็ได้ ได้เมื่อยอยู่เด้นี่ขี้แพะเห็นบ่ขี้แพะคือขี้ตะกระต่ายเลย ขี้ก้อนน้อยๆพากันย่างมาเฮ็ดอิหยังน้อนี่เนาะ <laughs> นี่เด้ทางย่างทางย่างดีๆบ่ย่างเด้ฮะพุ่นทางย่างไปพุ่นยาอันนี้ก็บ้านหมู่พ่อใหญ่นี่บ้านหลังนี้บ้านหลังใหญ่ดีเว้ยพี่น้องโอ้ยบรรยากาศเลิศซะแม่นแต่เลย
Hello.
มันเห็นคนหาปลาบ่พุ่นบรรยากาศดีมากเลย โอ้ยเสียงแมงแต่ไซวันนี้คนขับมอเตอร์ไซค์กันเยอะมากเลยพี่น้องย่างกลับบ้านกันพี่น้องย่างขึ้นมาแค่นี้ล่ะได้ขึ้นมาสมใจแล้ว <laughs> ขึ้นไปเห็นแล้วมันบ่มีอีหยังมีแต่ป่ามีแต่ดงที่ย่างขึ้นไปพี่น้องย่างขึ้นไปเลาะขึ้นไปเทิงเขากำลังสิพากันย่างกลับข้ามสะพานไปฟังทางบ้านนี่นาง นี่ก็ลงเก็บของนี่ ลงเก็บของเขาเจ้า ย่างข้ามสะพานกลับพี่น้อง คนที่มีบ้านอยู่ฝั่งทางพี้ก็ขับรถขึ้นสะพานนี่แหละ ใช้สะพานเป็นทางสัญจรเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่มีทางออกอื่นนอกจากทางนี้ พู้นบ้านอีนางเห็นบ่ อากาศเลิศมากเลย ย่างขึ้นสะพานก็โยกเยกก็ย้านอยู่เด้พี่น้อง เสียว โอ้ย สีน้ำเป็นตาเย็นสำบายดีจังเลยพี่น้อง แต่ว่าโคตรเย็นเลยเด้ น้ำเป็นสีเขียวมรกต พ่อใหญ่สิชวนออกตกปลาว่าซั่นพี่น้อง ปลาในตู้เย็นยังเพียบอยู่ ทั้งเขาลูกที่นางขึ้นไป ผู้บ่าว ผู้บ่าวส่ำน้อย <laughs> ผู้บ่าวส่ำน้อยพี่น้อง อากาศเลิศมาก แสงมันบ่อำนวย ค่ะพี่น้อง เขาลูกนั่นน่ะ ที่นางขึ้นไป อยู่หลังบ้านเลย ย่างข้ามสะพานฝั่งพุ้นแล้วก็ย่างเลาะไปหลังบ้าน หลังบ้านเขาเจ้า แล้วก็ย่างเลาะขึ้น <laughs> ย่างบ่ถึงยอดสุดค่ะ เพราะว่าย่างไปได้ประมาณแถวๆ แถวๆ นั่นละมั้ง แล้วบ่เห็นสัญญาณ เอิ้นอิหยังก็ สัญญาณบอกให้ขึ้นไปต่อ ก็เลยลง ก็เลยพากันลงมา ลงมาฮอดบ้านแล้ว โอ้ ลมเย็น อากาศสดชื่นจังเลย ย่างออกไปแค่นั้นก็ได้เหงื่ออยู่เด้ เข้าบ้านกันค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ พาพี่น้องไปย่างเล่นเทิงเขาเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้า